สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งขั้นตอนการ ปลูกต้นอินทผลัมนะครับ โดยคุณปุสวนสุขใจนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
ครับ
มื้อนี้มาเบิ่งขั้นตอนการปลูกต้นกล้านะครับ
ครับ
ขั้นตอนการปลูกมีหยังนะครับ การเตรียมหลุมนี่มันต้องเตรียมจั่งใดนะครับ
การเตรียมหลุมนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็ครับ ก็ต้องขุดหลุม ขนาดของหลุมก็ประมาณสักเมตรคูณเมตรคูณเมตรนะครับ กว้างเมตร ยาวเมตร ลึกเมตร ประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ
แต่ว่า
กว้างยาวลึกเมตรคูณเมตรคูณเมตรครับ
ครับ ของผมนี่ใส่แมคโครขุดครับมือประมาณมือหนึ่งมันนะครับ
อ๋อ
มือแมคโคร
ครับอ๋อหนึ่งจกเนาะหนึ่งจกครับผม
ครับ หลังจากนั้นก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ย
ครับ
ครับ
เป็นปุ๋ย ขี้งัวอาจจะเป็นขี้งัวเก่าๆแน่ครับ
อ๋อขี้งัวเก่านะครับ
บ่แนะนำสดๆปานใดมันบ่ค่อยดี
อ๋อ ครับขี้งัวสดมันสีฮ้อนนะครับเกิดแก๊สในการหมัก
ขี้งัวเก่าแหละครับ ครับ ครับ
ครับใส่ขี้งัวเก่า
แล้วก็
ใส่หลายขนาดไหนครับหลุมหนึ่งเนี่ย
หลุมหนึ่งอยู่ประมาณสัก4กระสอบครับ
4กระสอบเนาะแล้วก็
ครับ
ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน
คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วก็หมักถิ่มไว้ประมาณสัก3 ถึง 5 เดือนครับ
อ๋อ3 ถึง 5 เดือนแห่งโดนแห่งดี
ดูแทงดีครับ มันคลายแก๊สไปก่อน
อ๋อครับ โอเคครับ
ครับ
ต้นกล้านี่ เราต้องช้ำทิ้งไว้โดนขนาดใดครับนี่ขนาดนี้
ต้นนี้ผมเลี้ยงไว้ประมาณสัก5 เดือนแล้วครับ ประมาณ5 เดือนกับผมพร้อมกับที่ผม
เลี้ยง5 เดือน
หมักดินไว้ประมาณ5 เดือน มันก็
อ๋อ
ระบบรากมันก็ หลายแล้วครับรากสมบูรณ์แล้วแข็งแรงแล้ว
อืม ครับ ก็หมายความว่าช่วงที่เราเลี้ยงต้นกล้าไปเราก็หมักดินไปนำ
หมักดินไปก่อนครับครับ
เออครับผม
พอต้นกล้าสมบูรณ์ดินเขาก็พร้อมที่จะปลูกแล้วครับ
อืมครับครับครับ ครับมาเบิ่งความสมบูรณ์นะครับของระบบรากของต้นกล้าที่เราชำไว้ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ครับลองเบิ่งครับว่ามันรากมันเดินดีขนาดใดนะครับ
ผมแกะให้เบิ่งนะครับ ครับรากมันจะกองอยู่ข้างล่างนี่ครับ
อืม อันถือว่ารากแข็งแรงแล้วนะครับ
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ต้องขุดหลุมเพื่อที่จะรองก้นหลุมนะครับ
หลังจากที่หมักหลุมแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็ขุดหลุมเนาะขุดหลุมเตรียมปลูกนะครับ เอ๊ะเราต้องมีหยัง รองก้นหลุมอีกบ่ครับนี่
อยู่สวนผมนี่ก็รองก้นหลุมโดย อันนี้จะเป็นล็อกฟอสเฟตครับ แล้วก็ เพอร์ไลท์ครับ
อ๋อครับล็อกฟอสเฟตกับเพอร์ไลท์เนาะ
ครับ
มันมีประโยชน์จั่งใดครับนี่ล็อกฟอสเฟตนี่
ไอตัวล็อกฟอสเฟตตัวนี้มันจะปล่อยฟอสฟอรัสครับ
อ๋อให้ฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัสครับ
ครับ
ส่วนเพอร์ไลท์นี่ก็จะให้เป็นพวกแร่ต่างๆเช่น ซิลิคอนนะครับ
อ๋อให้พวกแร่แล้วก็
ครับเป็นพวกแร่
อย่างเช่นพวกซิลิคอนนะครับผมอ๋อครับ
ครับ
และสองตัวนี้เขาใส่หลายขนาดใดครับต่อหลุมนี่
จะใช้ ประมาณสักกิโลหนึ่งอะครับ
กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งกับประมาณนี้แหละเครื่องขันนี่แหละครับ
ครับ อ๋อครับประมาณกิโลหนึ่งเครื่องขันนะครับ
ขันน้ำ ครับ
ต่อหลุม
ต่อหลุมครับต่อหลุม เดี๋ยว
ใส่แล้วนี่ก็
ก็ต้อง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ครับ
ครับหลังจากที่เรา รองก้นหลุมแล้วเราก็ขุดหลุมพอที่จะให้มันหลมกับอันนี้แหละ
ขุดหลุมให้พอดีพอดีครับ
ต้นมัน ครับพอดีกับ
ต้นนะครับ
ต้นละ ก็ลองเบิ่งว่ามันต่ำหรือว่ามัน คือมันก็ถือว่าต่ำอยู่นะครับ
อ๋อต้อง
ต้องให้มันสูงกว่าพื้นเก่าครับระดับพื้นต้องให้มันสูงกว่าระดับพื้นน้อยหนึ่ง
ลองระดับ อ๋อต้องลองเบิ่ง
มันเป็นบางเตาไว้ครับ
ครับลองเบิ่งว่า ระดับต้นของเขานี่จะต้องสูงกว่า
ครับ
ระดับพื้นดิน
ครับ
ครับ
ถ้ามันต่ำไปครับก็เกลี่ยดินลงไปไหม
นี่ต่ำเนาะตอนนี้ต่ำอยู่
ครับ วางไหม ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ ครับกระดับสูงกว่าพื้นดินขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ
ครับ เราก็ไปกะแกะถุงดำออกปลูกไปเลยนะครับ
ครับเช็คระดับแล้วก็แกะถุงน้ำออก
ครับ
ครับ
ก็ระวังรากมันเลยด้วยครับ
ครับ
เฮ็ดแห้งขาด
ระวังรากบ่เฮ็ดแห้งนะครับ
ครับ
ค่อยๆเฮ็ด
ปล่อยเฮ็ดครับ
แล้วก็บ่ให้เบ้าแตกเนาะ
ครับ
บ่ให้ดินแตก
ไม่ดินตรงนี้มันแตก
ครับ
ครับในกรณีที่รากยังไม่ได้หลายนะครับผมแนะนำให้ เขาตัดก้นถุงครับเวลาปลูก เพื่อที่จะไม่ให้ดินมันแตก
อ๋อถ้าเกิดว่ารากบ่ทันแข็งแรงบ่ทันได้เต็มถุงดำ
ครับ
ครับใช้วิธีตัดตูดออกก่อน
ครับ
นะครับ
ตัดก้นนะครับแล้วก็
ตัดก้นครับ
วางลงไป แล้วก็ดึงหันนะครับแล้ว
อ๋อแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย
ครับ
นะครับเบ้าจะได้บ่แตกนะครับ
บอกแล้วก็ ปลูกไปเลยครับ ก็เล็งระดับเล็งแนว ให้มันตรงๆกับต้นอื่นๆนะครับ
เล็งระดับซ้ายขวาให้มันอยู่แนวเดียวกัน
ครับ
นะครับ
แล้วก็กบไปเลย ครับดินตรงนี้ก็ให้มันเสมอกับโคนมันนะครับอย่าให้มันถ่วมโคนขึ้นมา
ให้มันพอดีกับตรงโคนนะครับ
เสมอ ครับ
บ่ให้ฝัง
บ่ให้มันฝังเกินไปครับ
ฝังเกิน ไอ้โคนลงไปในดินน่ะบ่ดี
ครับพอดี
ครับให้มันพอดีโคนพอดี
ครับ ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มาสังเกตเบื้องว่า ตรงนี้มันจะเป็นหลังเตานะครับจะเป็น หลังเตา เพื่อที่จะ
จะเป็นเนินหลังเต้านะครับต้นไม้อยู่จุดสูง
เป็นเรื่อง ครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเข้าไปขังถึงโคนได้ครับ น้ำมันก็จะอยู่แถวๆข้างนอกนี่
ครับ
ครับ แล้วก็เขาก็มาเฮ็ด คูกันน้ำไว้ครับเนี่ย เฮ็ดคูกันไว้ไม่ให้น้ำมันไหลหนีครับ
เป็นคู
ครับ
ก็คูกันน้ำนะครับ
ตั้งคูไว้
ก็เป็นวงกลมไว้
ครับ
อ๋อครับผม
การให้น้ำก็ 2-3 มื้อให้เทื่อนึงครับ
นั่นนะครับเปิดน้ำ 2-3 มื้อนะครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่งให้เคมีไปก่อนครับ
ให้หยุดเคมี
ครับ
ปุ๋ยอย่าเพิ่งใส่
ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีครับ
ให้มันติดก่อนเนาะ
ให้มันติดได้จัก 3-4 เดือนนี่แหละครับ ค่อยๆทยอยใส่ทีละหน่อยๆไป
ครับผม โอเคขั้นตอนก็มีประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ